ไม่เคยอยากจะลงเอยกับเธอคนนี้
ตอบโจทย์สายงานตัดไม้ได้แน่นอนนะครับ กับเลื่อยวงเดือนไฟฟ้า 7 นิ้วของคูฟิกตัวนี้นะครับ ใช้งานได้หนักๆเลยนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เป็นทองแดงแท้นะครับ และกำลังวัตต์ที่ให้มานะครับ สูงถึง 1,380 วัตต์เลยทีเดียวครับลุยงานตัดหนักได้สบายนะครับ ตัวฐานนะครับสามารถปรับตัด 45 องศาได้นะครับ ตัดไม้ได้ครอบคลุมแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนตัดได้หมดเลยนะครับ และของแถมภายในกล่องที่ให้มานะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นใบวงเดือนนะครับ 7 นิ้วแถมให้ 1 ใบนะครับ เป็นใบตัดไม้เนาะ แล้วก็จะมีชุดฐานสำรองแถมให้นะครับ ตัวนี้อย่างดีเลย แล้วก็จะมีไม้ไกด์กะระยะนะครับ พร้อมประแจขันนะครับ ครบเซ็ตพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวการใช้งานจริงนะครับ ไปกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ชมรีวิวกันไปแล้ว สินค้าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สายงานตัดไม้ได้แน่นอนนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ กดสั่งหรือทักข้อความมาได้เลยครับ สวัสดีครับ